ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจเนาะเดี๋ยวพูดถึงผลบอลเมื่อคืนก่อนนะผลบอลเมื่อคืนเป็นบอลโทฟี่เดอะแชมเปี้ยนนะเป็นเหมือนคอมมูนิตี้ชิลของทางฝั่งฝรั่งเศสเนาะเอาแชมป์ลีกกับแชมป์บอลถ้วยมาเจอกันก็เป็นการโคจรมาเจอกันระหว่างเปเช่กับน้องนะเปเช่ต่ออยู่ลูกครึ่งเมื่อวานผมก็ให้ต่อเปเช่ไปก็ยิงสบายนะชนะไปสี่ประตูต่อศูนย์นะลามอสหนึ่งลูกเมสซี่หนึ่งลูกแล้วก็ทางเนม่าสองลูกนะก็กินเต็มกันไปอีกเหมือนเคยสำหรับทีเด็ดของช่อง Soccer Sniper เนาะอ่ะเดี๋ยวมาถึงฟุตบอลในวันนี้วันนี้วันที่หนึ่งสิงหาเนาะก็เป็นบอลอังกฤษนะบอลอังกฤษเริ่มเตะกันไปแล้วพรีเมียร์ลีกนี่น่าจะเริ่มปลายอาทิตย์หน้าเนาะปลายอาทิตย์นี้สิไม่ใช่ปลายอาทิตย์หน้าเนาะก็คือเสาร์อาทิตย์นี้ก็น่าจะได้ดูพรีเมียร์ลีกกันแล้วเนาะวันนี้เป็นทางฝั่งแชมเปี้ยนชิพก่อนแชมเปี้ยนชิพนี่เริ่มเตะไปแล้วนะเตะพร้อมกับคอมมูนิตี้ชิลด์เมื่อวันเสาร์นะอันนี้ก็เป็นคู่ตกค้างที่หลุดมาอยู่ที่วันจันทร์เนาะเป็นคู่ระหว่างวัตฟอร์ดเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนาะวันนี้เล่นกันที่บ้านของวัตฟอร์ดสนามวิคเลตโรดนะเตะกันเวลาตีสองเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลของคู่นี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะเดี๋ยวกดแล้วเราไปดูกันว่าคู่นี้มีข้อมูลอะไรน่าสนใจกันบ้าง วัตฟอร์ดเจอกับเชฟยูสองทีมนี้ก็เป็นทีมที่ขึ้นขึ้นลงลงระหว่างแชมเปี้ยนชิพกับไอทางพรีเมียร์ลีกเนาะทางเชฟยูนี่ก็คือตกชั้นมาเมื่อสองฤดูกาลที่แล้วนะส่วนทางวัตฟอร์ดนี่ก็เพิ่งมาตกชั้นใหม่ๆสดๆเลยนะเพิ่งตกมาฤดูกาลที่แล้วนี่เองเนาะก็เป็นทีมที่มาตรฐาน อยู่กลางๆอ่ะนะจะ เป็นมาตรฐานแชมเปี้ยนชิพก็ไม่ใช่จะถึงมาตรฐานพรีเมียร์ลีกก็ยังไม่ถึงนะก็ยังสองทีมนี้ก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างนี้นะตอนนี้อันนี้เป็นนัดแรกของทั้งคู่นะก็ถือว่าเป็นคู่ใหญ่ของทางฝั่งแชมเปี้ยนชิพเลยเดี๋ยวมาดู head to head กัน head to head ของคู่นี้เจอกันมาหกครั้งหลังสุดนี้เป็นวัตฟอร์ดทำได้ดีกว่านะวัตฟอร์ดชนะสามเสมอสองแล้วก็เชฟยูแพ้หนึ่งนะเจอกันล่าสุดเมื่อปีสองพันสิบเก้านะสมัยที่ทางเชฟยูยังไม่ตกชั้นไปก็เสมอทั้งสองนัดนะเสมอที่บ้านของวัตฟอร์ด ศูนย์ศูนย์ แล้วก็มาเสมอนัดที่สองที่บ้านของเชฟยู หนึ่งหนึ่ง แต่ถ้าย้อนไปก่อนหน้านั้นปี สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด เนี่ยทางฝั่งสถิติของทางวัตฟอร์ดจะดีกว่าเนาะก็สถิติโดยรวม head to head วัตฟอร์ดดีกว่านะชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่ง ตารางคะแนนตอนนี้ก็คือเนี่ยอย่างที่บอกเนาะแข่งไปนัดหนึ่งแล้วเนาะเมื่อเสาร์อาทิตย์ก็เป็นมิลวอลกับฮันนะเนาะก็ชนะไปก็ได้เป็นจ่าฝูงกับรองจ่าฝูงนะก็ยังวัดอะไรไม่ได้มากนะอันนี้ก็เป็นนัดตกค้างของทั้งคู่นะเชฟยูกับวัตฟอร์ดก็เหลือคู่เดียวนะในวันนี้ทีมอื่นเขาเตะมีผลแพ้ชนะไปหมดแล้วเนาะก็ตารางคะแนนก็ยังไม่มีเนาะอ่ะมาดูฟอร์มหกแมตช์หลังสุดหน่อยหกแมตช์หลังสุดนี่ย้อนกลับไปเป็นแมตช์ทางการฤดูกาลที่แล้วแล้วกันเนาะทางฝั่งวัตฟอร์ด ช่วงปลายฤดูกาลที่แล้วนี่ก็ถึงได้ตกชั้นนะเพราะฟอร์มมันแย่มากเลยนะหกแมตช์ล่าสุดนี่เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงห้านะส่วนทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด โมเมนตัมจากฤดูกาลที่แล้วก็ยังค่อนข้างดีอยู่นะหกแมตช์ ที่ผ่านมาชนะสี่เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปแค่หนึ่งนะก็เป็นเชฟยูนะที่ ดูดีกว่านะแต่ว่าเชฟยูเล่นในแชมเปี้ยนชิพเนาะทางวัตฟอร์ดเล่นในพรีเมียร์ลีกเนาะมาตรฐานมันก็ต่างกันค่อนข้างเยอะเลยล่ะไม่ใช่ค่อนข้างเยอะดิเยอะมากๆนะมาตรฐานพรีเมียร์ลีกกับมาตรฐานทาง แชมเปี้ยนชิพนี่โอ้โหห่างกันแค่ลีกเดียวแต่มาตรฐานลีกนี่ห่างกันเนอะดูอย่างลิเวอร์พูลอย่างแมนซีเนี่ยมาเจอกับทางเชฟยูเจอกับทางมิลวอลอะไรเงี้ยโอ้โหมาตรฐานนี่มันห่างกันค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยวไปดูตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในวันนี้กันมาดูตัวเจ็บตัวแบนก่อนทางวัตฟอร์ดจะมีอิมรานลูซ่านะลงสนามไม่ได้ตัวนี้ก็ชื่อก็ยังไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่นะอิมรานลูซ่าส่วนทางฝั่งเชฟยูจะมีลงสนามไม่ได้ชัวร์ๆเลยสามตัวก็คืออดัมเดวี่จอร์เดนโบเก้แล้วก็แจ็คโอคอนเนลนะแล้วก็มีโอลิเวอร์แม็กบายกับโทมัสดอยนี่ยังต้องเช็คความฟิตนะทางตัวเจ็บนี่ทางเชฟยูน่าจะมีเยอะกว่านะน่าจะส่งผลกระทบในการจัดทีมเยอะกว่านะเดี๋ยวไปดูสิบเอ็ดตัวผู้เล่นตัวจริงกัน วัตฟอร์ดที่ตกชั้นมาผมว่าก็ดูดีนะเพราะว่าไม่เสียตัวเยอะนะวัตฟอร์ดที่เสียตัวไปในตอนตกชั้นนี่ก็จะมีโจชัวคิงตัวเดียวนะที่คุ้นๆหูกันนะทางเนี่ยทางเดนิสทางเปโดทางอิสมาลาซาก็ตัวหลักๆข้างหน้าก็ยังอยู่นะตรงกลางก็กอสลิงก็ยังอยู่กาบาเซเล่กองหลังก็ยังอยู่นะก็ถือว่าเก็บตัวไว้ได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะสำหรับวัตฟอร์ดเสียไปแค่โจชัวคิงเท่านั้นเองเนาะก็ถือว่าทรงยังดีอยู่สำหรับวัตฟอร์ดส่วนทางเชฟยูก็ชื่อเล่นชื่อผู้เล่นก็คุ้นๆหูกันบ้างนะมีนอร์วูดมีเฟล็กมีอีแกนอะไรนี่ก็ตัวที่เคยเล่นอยู่ในพรีเมียร์ชิพทั้งนั้นนะเนาะอ่ะมาดูตัวทางฝั่งของวัตฟอร์ดกันก่อน สี่ สาม สาม นะโกเป็นแบ็กแมนเซนเตอร์สองตัวเป็นกาบาเซเล่กับอีกองทางฝั่งซ้ายเป็นกามาล่าทางฝั่งขวาเป็นเอนกาเคียมิดฟิลด์ตรงกลางเป็นคยัมเบ้บาชิลูแล้วก็กอสลิงนะข้างหน้าสามตัวก็เป็นเดนิสเปโดอิสมาลาซาอิสมาลาซานี่เหมือนจะโดนขายโดนขายนะแต่ก็แล้วจนแล้วจนรอดก็ยังอยู่กับวัตฟอร์ดต่อไปนะสำหรับอิสมาลาซาทางฝั่งเชฟยู สาม สี่ สอง หนึ่งนะโกเป็นเฟอร์เดลิงแฮมเซนเตอร์สามตัวเป็นคลาร์กอีแกนแล้วก็อเมโทซิกนะแล้วก็มิดฟิลด์ตรงกลางสองตัวเป็นตัวเก่าเลยนะเฟล็กกับนอร์วูดทางฝั่งซ้ายเป็นเดวี่ทางฝั่งขวาเป็นบาลดอกมิดฟิลด์ตัวลุกสองตัวเป็น เอ็น ดี ไอ แล้วก็เบิร์กข้างหน้าเป็นบลิวสเตอร์นะเป็นหน้าเป้าตัวเดียวนี่คือตัวเล่น ของทั้งสองทีมนะที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้เดี๋ยวเราไปดูราคากันราคาวันนี้เสมอวัตฟอร์ดนะวัตฟอร์ดต่อน้ำอยู่นิดๆเนาะแล้วก็สกอร์สูงต่ำอยู่สองลูกควบสองลูกครึ่งเดี๋ยวจากข้อมูลที่เราดูกันมาไปดูกันว่า Soccer Sniper จะเลือกทีมไหนในวันนี้วันนี้มองไปทางเจ้าบ้านวัตฟอร์ดนะวัตฟอร์ดสถิติ head to head ก็ยังดีกว่านะที่ไม่ดีก็คือฟอร์มนะที่ลากยาวมาจากฤดูกาลที่แล้วก็คือแพ้เยอะไปหน่อยนะก็ทำให้ตกชั้นมานะแต่ดูรวมๆแล้วเนี่ยวัตฟอร์ด head to head ดีกว่าตัวผู้เล่นเนี่ยผมมองว่าน่าจะดีกว่านะเพราะว่าข้างหน้าก็ยังอยู่ครบนะทั้ง อิสมาลาซาเดนนิสเปโดอะไรก็ยังอยู่นะกองกลางกองหลังก็ไม่ได้เสียตัวเพิ่มอะไรไปมากมาตรฐานทีมผมคิดว่าวัตฟอร์ดน่าจะดีกว่าวันนี้ราคามาเสมอเล่นในบ้านด้วยนะก็น่าจะถือหางเจ้าบ้านไว้ก่อนนะอย่างแย่ๆเสมอคงไม่น่าแพ้คาบ้านในนัดแรกนะต่อให้เชฟยูแข็งแกร่งก็จริงแต่ว่าวัตฟอร์ดก็ไม่ขี้เหร่จนเกินไปเนาะวัตฟอร์ดก็เพิ่งตกชั้นมาจากพรีเมียร์ลีกก็ถือว่าจะได้ประสบการณ์จากพรีเมียร์ลีกมาเยอะคงไม่พลาดง่ายๆในนัดแรกเนาะเพราะว่าฤดูกาลนี้มันเริ่มตั้งแต่นัดแรกเลยเนาะต้อง เน้นตั้งแต่นัดแรกอะเพราะว่า บอลมาตรฐานสูงๆนี่พลาดไม่ค่อยได้นะวัตฟอร์ดผมเชื่อว่านัดแรกเล่นในบ้านไม่น่าจะพลาดนะวันนี้เต็มที่ก็วัตฟอร์ดเสมอไม่น่าถึงขั้นแพ้คาบ้านนะตัวผู้เล่นก็ดีกว่า head to head ก็ดีกว่าวันนี้ให้เชื่อใจวัตฟอร์ดเจ้าบ้านไปนะวันนี้ราคาเสมอวัตฟอร์ดผมให้ต่อวัตฟอร์ดเจ้าบ้านไปสุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยไลน์ส่วนตัวของผมเนาะ @scsn นะมีตัวแอดด้วยนะใส่ @scsn ก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้นะหรืออยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นๆที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปเนี่ยก็แอดเข้ามาสอบถามกันได้เช่นเดียวกันส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปเนี่ยก็ช่วงเรียลไทม์ก่อนเตะเนาะผมก็จะอัปเดตราคาอัปเดตตัวผู้เล่นให้ทีว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่าส่วนช่องทางในการติดตามผมนะมีทั้งสามแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียเลยทั้ง Facebook ทั้ง YouTube แล้วก็ทาง TikTok นะใช้ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้หน่อยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาฝากเป็นประจำทุกๆวันนะก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ